ส่งยอดเลยนะครับ
คู่นี้ เสือคิวพบโจฮัน
ทางด้านของเสือคิว
เสือคิวโจฮัน
มีเท่าไหร่ก็มีไหมครับถ้ามีก็แจ้งด้วยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ทีมงานเช็คด้วยนะครับมีไหมครับเสือคิว ครับขอบคุณครับ นี่ถือว่าผู้บริหารชิดชนคาเฟ่ พันตำรวจเอกวีรพงษ์ทันธมิตร ถือว่าท่านให้กำลังแรงใจสนับสนุนเปิดโอกาสเปิดโอเพ่นให้กับถนนคนมวย ขอเสียงปรบมือดังให้กับพันตำรวจเอกวีรพงษ์ทันธมิตรอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากประชาสัมพันธ์ครับสำหรับทางด้านคนที่ลงเดิมพันกับโจฮั่นไปรับคืนครับ สำหรับมวยตัวนี้ต่อยกันห้ายกนะครับ หลังจากมวยตัวนี้ต่อยเสร็จ ก็จะเป็นคู่ป้องกันแชมป์ สนามมวยมาตรฐานสนามมวยชิดชนคาเฟ่ของเรา เจ้าของเข็มขัดก็คือเหนือฟ้าชิดชลยิม
เอาส่วนสูงคุณเสียเปรียบ
ผู้ท้าชิงประกายเพชรสิทธิ์เสียเอ
เสือคิวพบโจฮันเสือคิวโจฮัน
เหลือรอบยกที่หนึ่งครับ
เจ้าขาก่อนลูกโลก เจ้าขาก่อนลูกเจ้าขาก่อนเจ้าเจ้า เจ้าขาก่อน
หมดยกที่หนึ่งครับ ประกายเพลิงสิทธิ์เสียนเอ
สู้อยู่แล้ว
ขออนุญาตนะครับประกายเพลิงสิทธิ์เซียนเอ ส่งยอดมาเลยครับ สี่พันห้าร้อย บาท ขอให้เหนือฟ้าชิดชลยิม เช็คยอดด้วยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท โอเคเรียบร้อยครับจงฮั่นสอศิริลักษณ์มวยไทย เป็นฝ่ายที่นี่กันนะครับไป
โจฮันชนะครับโจฮันชนะ
โอ้โห วันนี้มาเต็มสูตรเต็มถังครับทางด้านของโจฮั่น เป็นฝ่ายที่นี่กันนะครับไป
โจฮันชนะครับโจฮันชนะ